Love, lust, faith, dreams.
9 นิ้ว 9 นิ้ว 9 นิ้ว หน้าจอเอาไท
เพื่อลดเอาผาดและเวลไฟ
ขนาดใหญ่ 9 นิ้ว
Why does it feel so good?
ที่ Sound Up เราให้ความสำคัญของคำว่ามาตรฐานด้วยประสบการณ์ของผมและชื่อเสียงของร้านทำให้เรายิ่งใส่ใจในสินค้าที่เลือกมาให้กับลูกค้าและ Pioneer คือแบรนด์ดังระดับโลกที่เรามั่นใจ สวัสดีครับผมนุ้ยจากร้าน Sound Up ครับหนึ่งในร้านที่ได้รับการแต่งตั้งจาก Pioneer นะครับให้เป็นร้านมาตรฐาน PCI วันนี้เราก็จะมานำเสนอนะครับรถที่ติดตั้ง Pioneer One Brand สำหรับรถคันนี้เนี่ยจะเป็นรถ Toyota Fortuner ภายใต้คอนเซปต์ก็คือว่าเราสามารถฟังเครื่องเสียงเนี่ยของ Pioneer ได้ทั้งคันนะฮะไม่ว่าจะนั่งในตำแหน่งไหนทุกตำแหน่งจะได้เสียงเดียวกันเพลงเนี่ยที่ฟังของรถคันนี้นะครับฟังได้ตั้งแต่ Audio File จนถึงแนวเพลงแดนซ์นะครับก็คือเรียกว่าสะใจทั้งหน้าทั้งหลัง ไม่ว่าจะเป็นฟังในรถหรือนอกรถนะครับเพียงแค่เปิดประตูมาคุณจะยืนอยู่ด้านหน้ารถกลางรถหรือท้ายรถคุณจะได้เสียงที่เหมือนกันทุกตำแหน่งครับรถคันนี้นะครับเราก็ออกแบบมาเป็นระบบ bi-amp นะฮะระบบแบบง่ายๆนะครับก็คือเริ่มต้นเนี่ยจาก Head Unit นะครับเราใช้ front ของ Pioneer รุ่น AVH-X 8850 front ตัวนี้เนี่ยออกแบบมาค่อนข้างจะครบฟังก์ชันนะฮะตั้งแต่การออกแบบเรื่องของการตั้ง crossover EQ แล้วก็ time alignment นะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เนี่ยออกแบบมาสำหรับรับระบบที่เป็นสมาร์ทโฟนนะครับไม่ว่าจะเป็น Android แล้วก็ iPhone นะครับรองรับระบบทั้งเป็น Android Auto แล้วก็เป็น Apple CarPlay นะครับก็ทำงานได้แบบสมบูรณ์แบบครับผมโดยการติดตั้งเครื่องเล่นของเรานะครับเราได้ถอดเครื่องเล่นวิทยุเดิมออกนะของรถนะครับแล้วเราได้ดีไซน์หน้ากากขึ้นใหม่นะครับโดยการใช้อะคริลิกที่เป็นสีดำเงานะครับแล้วก็ งานของเราเนี่ยเราจะเน้นงานประณีตนะครับเรื่องของการทำหน้ากากเนี่ยเราใช้ laser cut ทุกจุดขอบด้านข้างหรือว่าด้านบนเนี่ยเราจะชิดขอบ แบบเป๊ะๆเลยนะครับและในส่วนของเรื่อง การติดตั้งเนี่ยทุกจุดสายของเราเนี่ยเราจะเปลี่ยนใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนเราก็สามารถติดตั้งได้นะครับเพราะว่าเราจะมีหน้ากากของรถแต่ละยี่ห้อเนี่ยไว้รองรับอยู่แล้วแล้วในสำหรับพวกรถญี่ปุ่นนะฮะทั่วไปนะฮะก็คือ Pioneer รุ่นนี้เนี่ยเขามีฟังก์ชันเรื่องของการบังคับ control ที่พวงมาลัยรถที่เป็นรถญี่ปุ่นหรือรถเกาหลีเนี่ย เราสามารถ control จากพวงมาลัยเดิมของรถได้เลยนะครับ โดยที่ว่าเราไม่ต้องดัดแปลงหรือว่าใส่กล่อง interface อะไรเพิ่มครับผม ส่วนเรื่องลำโพงนะครับ คู่หน้าและคู่หลังนะฮะเราใช้เป็นลำโพงของ Pioneer นะฮะตัวนี้จะเป็นกรวยเหลืองรุ่น TSD 1730C ข้อดีของลำโพงคู่นี้ที่ Sound Up เลือกใช้นะครับ ก็คือให้เนื้อเสียงที่ดีนะครับ แล้วก็ให้รายละเอียดด้านปลายแหลมเนี่ยสดใส เนื้อเบสที่นุ่มลึกถ่ายทอดเสียงออกมาได้สมจริง และในเรื่องของราคาเนี่ยตัวนี้ถือว่า คุ้มค่ามาก ๆ เรื่องของงานติดตั้งนะฮะการติดตั้งลำโพงในช่องเดิมเนี่ยมันจะต้องมีการทำ spacer นะครับการทำ spacer ของลำโพงเนี่ยเรามีห้องไม้นะฮะแล้วก็เครื่องมือที่ทันสมัย สามารถยึดลำโพงเนี่ยให้แข็งแรง เพื่อที่ให้ลำโพงเนี่ยถ่ายทอดเสียงออกมาได้สมจริงสมบูรณ์และแข็งแรงครับ การติดตั้ง tweeter นะครับเราติดตั้งที่เสา A นะครับโดยการทำมุมเอียงองศาให้เข้ากับผู้ฟังนะครับ และเราหุ้มหนัง Alcantara แล้วก็เย็บนะครับให้ออกแบบเนี่ยเข้ารับกับคอนโซลของรถครับผมต่อไปเดี๋ยวเราไปดูงาน Sound Concept ด้านหลังนะฮะวิธีการติดตั้ง Subwoofer และ Power Amp เนี่ยด้านหลังเป็นยังไง เดี๋ยวเชิญติดตามครับ ครับในส่วนของการออกแบบคอนโซลด้านท้ายนะครับ เราได้จัดวาง power amp 2 ตัวไว้ที่พื้นด้านล่างนะฮะโดยการเราสร้างกรอบด้านข้างตัวนี้นะฮะเพื่อที่ให้มันรับกันกับตู้ sub และการออกแบบตู้ sub เนี่ยเราตีตู้ด้านข้างนะครับแล้วเรามีการเย็บเนี่ยเพื่อให้ชิ้นทุกชิ้นส่วนของเขาเนี่ยต่อเนื่องกัน แล้วก็การวาง power amp เนี่ยฮะ2ตัว เรามีการฝัง power amp เข้ากับในอะคริลิก นะครับแล้วก็สายทุกจุดทุกเส้นเนี่ย เราเจาะรูนะครับ แล้วก็ บังคับให้สายเนี่ยอยู่ในช่องที่มั่นคงและก็แข็งแรง แล้วจุดการเข้าสายของเราแต่ละจุดเนี่ยจะไม่มีการให้เห็นทองแดงแม้แต่เส้นเดียว แล้วก็ในส่วนของการวาง sub เนี่ยเราออกแบบวางไว้ด้านข้าง เพื่อให้ ประโยชน์การใช้สอยเนี่ยเยอะที่สุดเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของ power amp ด้านบนเนี่ยเราจะมีแผ่นอะคริลิก วางไว้เพื่อป้องกันไม่ให้อะไรไปตกกระทบแอมป์นะฮะเพื่อความแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัย และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยข้างบนเนี่ยอะคริลิกเราใช้หนาถึง 10 มิลนะครับ เราสามารถวางของหนักๆได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกกระเป๋า หรือจะเป็น อุปกรณ์อื่นๆนะครับ วางได้หมด ในส่วนของ Power Amp นะฮะเราใช้ของ Pioneer นะครับรุ่น GMD 8604 แอมป์ตัวนี้เนี่ยให้กำลังขับที่ 100 วัตต์คูณ 4 ตัวหนึ่งเนี่ยนะฮะเราออกแบบให้ขับลำโพงคู่หน้าแล้วก็คู่หลังที่ประตูนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะฮะก็คือเราขับลำโพงชุดด้านหลังแล้วก็ Subwoofer โดยเราบิดขับนะฮะตัวบิดขับเนี่ยเราจะได้ที่ 200 วัตต์นะครับแล้วข้อดีของแอมป์ตัวนี้นะฮะคือ1เนี่ยไซส์ขนาดเล็กนะฮะตัวไม่ใหญ่แต่ให้กำลังขับที่สูงแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถออกแบบเนี่ยไม่ว่าจะติดตั้งตรงด้านหลังแบบงานโชว์หรือว่าจะวางไว้ใต้เบาะตัวนี้ก็สามารถแอบซ่อนได้อย่างสบายฮะแล้วเรื่องของเสียงเนี่ยกำลังเนี่ยเหลือเฟือครับผมแล้วในส่วนของ Subwoofer นะครับเราใช้ของ Pioneer นะครับรุ่น TSW 261 D4 เราสามารถตีได้ทั้งตู้ปิดและตู้เปิดนะฮะแต่ในส่วนของรถคันนี้เนี่ยเราตีเป็นตู้ปิดซึ่งกินปริมาตรตู้เนี่ยน้อยมากนะฮะแล้วก็ให้พลังเสียงเบสที่ทรงพลังนะครับอีกเรื่องหนึ่งคือราคาเนี่ยเบามาก ครับและนี่ก็คือผลงานติดตั้งจากร้าน Sound Up นะครับท่านผู้ชมที่สนใจอยากจะฟัง Pioneer ทุก line product นะฮะก็สามารถเข้ามาฟังที่ห้องทดสอบเสียงของ Sound Up ได้นะครับเราจะมีทุก line product ของ Pioneer เนี่ยให้ท่านผู้ชมได้ฟังก่อนที่จะตัดสินใจติดตั้งนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะฮะที่สนใจอยากจะติดต่อเรานะฮะก็ผ่านช่องทาง Facebook นะครับ Sound Up ไทยหรือ soundup.co.th นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะครับ 081-300-1111 ติดต่อผมโดยตรงได้เลยนะครับนุ้ยครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ในรถกันเรียบร้อยแล้ว แล้วตามสัญญาว่าเราจะพาคุณผู้ชมมาดูระบบปฏิบัติการ Android ในรถ Civic FC คันแรกของประเทศไทย
โอ้ โหมันช่าง
อลังการงานสร้าง
เดี๋ยว อันนี้คือจอเดิม
จอเดิมครับ
คือไม่ได้เพิ่มอะไรเลย
สวยอ่ะ
อุ้ยอันเดิมเขาสวยน
ดูเดิมๆ
จอเดิมทำ
ะ
ไม่เพิ่มอะไร
อะไรได้บ้างอะคะ
จอเดิมเห็นไหมก็จะมีแผนที่นำทาง
อ่า
มีบลูทูธมี
โทรศัพท์
ค่ะ
audio เท่านั้นเอง
อ่า
จะดูหนังอะไรก็จะไม่มีนะครับก็
ค่ะ
อืม
ไว้ใช้งานหลักๆ ก็โทรศัพท์คุย
อืม
นำทางด้วยแล้วก็ฟังเพลงนะครับ
แล้วดูหนังได้ไหมไม่ได้ใช่อ๋อดูไม่ได้อ้าวแล้วเขามีมอนิเตอร์มาทำไมเนาะ
ดูไม่ได้ ก็
นั่นน่ะสิ
น่าจะให้ touch screen ง่ายขึ้น
ให้ฟังเพลงอย่างเดียว เลย
แต่ว่าแผนที่เองเนี่ยก็จะค้นพบว่ารายละเอียดก็ยังไม่เยอะมาก ผมลองใช้ดูแล้ว
อ๋อ
แผนที่ดูงูงูปลาปลามากอะ
ก็
ใช่ดูยากเนาะค่อนข้างแบบว่า
ดู แต่แผนที่ทุกวันนี้เราใช้อะไรกันนะ เอาเงี้ย
ใช้
Google
ต้น
Google
Google Map ใช่ไหม
เออ
ง่ายสุดแล้วเนาะ
ใช่มีเสียงพูดสั่ง
ถูกค่ะ
แถมยังรู้ด้วยว่ารถติดหรือเปล่าด้วย
ใช
ใช
ใช่ไหม
่
่
มันเพิ่มเข้าไปได้ยังไงอะคะ
ก็ที่ผมบอกครับว่าวันนี้เราสามารถจะทำระบบ interface นะครับ interface ของเราต้องบอกว่าเราก็เป็นเจ้าแรกที่ทำมานานแล้วว่า
อืม
interface ของเราเนี่ยตอนนี้รวม Android ระบบ Android เข้าไป
อื
นะครับซึ่งตอนนี้ในรถยุโรปทั้งหมดเนี่ยถ้าเราได้ติดตามเพจของ
ม
Mirage จะรู้ว่า Benz BM Porsche รถสปอร์ตหรูทั้งหลายแหล่เนี่ยเราจะติดระบบ Android ได้หมดละ
ใช่เพราะส่วนใหญ่อะเขากลัวไอ้นี่ไงพวก warranty หมดใช่ไหม BSI อะไร
อื
ครับ
พวกเนี้ยหมดอืม
ของเราง่ายมากครับแค่เขาเรียก plug and play นะครับแล้วในที่สุดเราก็พัฒนามาจนถึงจอรถ Civic ตัวนี้ได้สำเร็จนะครับ
อ๋อ
อืม plug and play ก็คือเสียบปุ๊บ
เสียบของเดิมแล้วก็
ใช่
ใช้ได้
เล่นได้
ครับ
เลย
เลยแล้วสมมุติว่าเราจะไม่ถ้าไปเซอร์วิสอะไรเราไม่มีตัดต่อไม่มีวุ่นวาย
ใช่ครับ ครับ
อ๋อ
กับระบบไฟอะไรเขา service ก็ไม่
ก็เขาก็อยู่หน้านี้ไม่รู้เลยว่าเป็นยังไง
การันตีก็ไม่หมด เออ
ถูกไหมฮะ
ใช
อ๋อถ้าเกิ่ดเราถอดตัวที่เฮียใส่เข้าไปก็คือก็จะเป็นเหมือนเดิมเลยถูกต้องไหมคะ
ใช่ แต่ Civic ตัวนี้ยิ่งง่ายเข้าไปอีกเพราะไม่ต้องถอดเลยครับเพราะว่าตอนนี้ มันเป็นเดิมๆเลยเห็นไหม
คือเขาแยกเลยอะว่าเนี่ย
มันแยกระบบ
อันเนี้ยตอนเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยคือของเดิมของ
อืม
ครับ
Civic
อ๋
ค่ะ
แล้วถ้าเราเป็นของใหม่อะคะเราทำยังไง
อ
เป็นของใหม่เดี๋ยวดูนะครับง่าย
สวิช
ใช่เราสวิตช์เปลี่ยนไปเป็น
มากเราที่พวงมาลัยนะผมกดปุ่มแช่ไว้นิดนึง
Android ได้ยังไง หู control พวงมาลัยด้วยเหรอคะ
อ๋อ
ครับ เห็นไหม
เอ้
เอ้ย
ย
เหมือนไอ้นี่ไงเหมือนโทรศัพท์มือถือ
เหมือน วัน
ใช
เหมือน
คราวนี้
่
iPad เลย
เขาเรียกว่าเหมือนกับระบบมือถือ Android ทั้งหมดเลย
อ่า
อ่า
เหมือนแท็บเล็ต
อ่า
พูดง่ายว่าตอนนี้ก็เหมือนเอาแท็บเล็ตมาตั้งไว้ตรงนี้เลย
จริงจริงจริงเหมือนแท็บเล็ต
ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเขาทำอะไรไปแล้วอันที่แน่ๆเราเห็นแน่ๆคือ
โอเค
แอป
YouTube นะใช่ไหม
YouTube
YouTube เล่นได้
YouTube
อ่าจุกแอปที่
แน่นอน
จุ๊บ
แบบเล่นเพลงเดี๋ยวนี้
ฟังเพลงฟรี
อ๋อที่จุกพ
เดี๋ยวนี้มันีโอ้มันมีจัดเป็นอัลบั้มไงอันนี้มันสะดวกง่ายขึ้นด้วยพี่แป้ง
เอางี้เอาอันแรกก่อนเลยนะเอาแบบเท่ๆเลยนะ
เฮ้ยเออเออ เออ
ซึ่งที่อื่นยังไม่มีแน่นอนอันนี้เท่เลย
จ้ะ
อะไรคะ
คือระบบ Talk
อ๋อ
OBD ก็คือว่า
สั่งงานด้วยเสียงเหรอคะเอาเหรอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
คืออะไรอ่ะ
เราจะสามารถรู้การทำงานของเครื่องยนต์ของรถคันนี้ ผ่านหน้าจอตัวนี้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือน
อ๋อ
ยังไงอ่ะ
พวกเกตวัด
นั่นแหละ
แบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่อะไรยังไ
อ๋อ
อย่าง
ง
เรารู้อะไรได้บ้างไหนตรงไหนคะ
นั้น ผมกดแอปนี้นะครับ
ขอดูหน่อยค่ะ
OBD กดปุ๊บ
อ่า
หน้าจอครับผม
อ๋
อุ้ย
กดเข้าไปต่อปุ๊บ
อ
มีเกวัดเลย
อุ้ยเก
อ่า
เห็นไหม
๋
เลื่อนได้ด้วย
อุ้ย
เร่ง
เราไม่ต้อง
แสนเก
speed
ไปติดเกจเพิ่มแล้วว่าแล้ว
๋
ใช่ครับ
แล้ว
คนขายเกจทำไงเนี่ยเดี๋ยวนี้
ก็เดี๋ยว
เขา
<laughs>
นี้มันไปโชว์เกะกะนะ
จะโกรธเฮียนะ ไม่ต้องเรียง
แล้วเขา
ดูแล้วนี้มัน
เออ
วัดจากอะไรเขาคำนวณจากอะไรอะคะ
ระบบของเราเนี่ยมันจะลิงก์เพราะเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าในระบบรถยนต์เนี่ยใช้ระบบเขาเรียกว่า CAN bus ซึ่งเป็นสายคำสั่งอยู่แล้ว
อ
อืมื
พอใส่กล่องนี้ไปปุ๊บมันก็จะเรียนรู้เข้าไปด้วย
ม
โอ้
นะครับ
อ๋อสมองกล
โหอัจฉริยะ
แต่ว่า เราก็อาจจะต้องเขาเรียกมีกล่องพิเศษอีกอันหนึ่งต่อเพิ่มด้วยอันนี้เป็น option ครับ
option
ใส่ปุ๊บเนี่ยมันก็จะรู้เลยว่ารถคันนี้มีอะไรบ้าง
ถ้าใครอยากได้แบบว่าได้ศักยภาพแบบ
ครับ
รถแต่งที่เขาวัดกันที่มีเกจเยอะๆแต่ว่าไม่ได้อยากได้อารมณ์รถแต่งเยอะแยะมากมายขนาดนั้นแบบนี้ก็สะดวก
อืม อืม อืม
ไม่เอาไว้เรียนเขาเรียกอะไรแบบผู้หญิงคนใช
ดี ผู้หญิงควรใช้
บอก
้
ใช่
น้ำแม่น้ำหม้อน้ำจะหมดได้ไหม
ผู้หญิงควรรู้ว่าหม้อน้ำจะหมดไหมเครื่องร้อนไปไหมใช
อืมอืมหรอ
แบตเตอรี่จะหมดหรือเปล่าเงี้ย
่แบตเตอรี่จะหมดหรือเปล่า
น้ำมันจะหมดหรือเปล่าเงี้ย
พอ ผู้หญิงบางทีแบบว่าแต่งหน้าไงเปิดไฟทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยแบตหมด
ครับครับ
เอ
ครับ
เร็วๆก็ไม่รู
เออจะได้รู้ตัวก่อนแบตหมดด้วยเนาะ
้
น้ำมันเครื่องพองไหม
ใช
ใช่
่
น้ำมันแบบว่าต้อง
จริงดู สถานะแรงม้าจริงๆได้เลยนะว่า
อ้าวจริงเหรอ
แรงม้าตัวนี้กี่แรงม้ากว่าอะไรพวกนี้
เมื่อกี้เห็น speed อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะใช่ไหม
ครับ
โอ้นี่เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
อืม
แล้วเราออกไปนะครับ
เจ๋ง
อันนี้ก็คือ
เออแล้วก็ใช้งานง่าย
แอปพลิเคชันที่ทุกคนชอบเนี่ยก็คือเรามาดูก่อน
อืม
YouTube นะครับ
ค่ะ
YouTube ใช้ได้แน่นอน
ดู YouTube เราดูได้
Entertainment ทั้งหลาย
แล้วที่สำคัญนะเดี๋ยวเราสามารถ สั่งงานด้วยเสียงได้เพราะเราขับรถไง
อ่
เออ
เราเสียเวลาใช่ไหมอยากดูหนังเรื่องอะไรว่ามา
า
ตอน
เพลง
น้องโอ
นี้ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
ก็ได้เพลง
โดเรมอนโจ๊ะ
ตอน
พูดดังๆนิดนึงนะเพราะน้องโอบอยู่ไอ้น้องนกยุงอยู่ด้านหลัง
ต้องพูดภาษาไทยเขาฟังภาษาไทยด้วยใช่
พูดภาษาไทยครับ
โดเรมอน นะกำลังทำงาน
แต่เราประมวลแล้วก็พิมพ์ให้เรา
ครับ
เฮ้ยเหมือนในโทรศัพท์เราเลยเนาะ
ใช
โดเรม่อนมาเลย
โดเรมอนมาแล
เห็นไหม
อ๋อ
้ว แล้ว
เออ
ดูได้เลย
ก็กดดูได้เลย
อ๋อ
ชอบอ่ะ
นะ ใช้ได้ไหม
อันนี้เราต้องติดไมค์ใช่ไหม อันนี้เขาก็จะมีไมค์มาให้
ระบบเขาจะมีไมค์ครับ
อืมคุยได้
หน้าจอ
แล้วที่คือที่สำคัญคือออกระบบเสียงดีๆในรถเรา
เลย เออ
โอ้
อืม
นอกเหนือจากนี้ค่ะมา YouTube ได้ละ YouTube สั่งงานด้วยเสียงได้ละ
โอเค อ่ะทีนี
แล้วหนูชอบหนูชอบ
้ เรายังมีไฮไลท์อีก 2อันนะครับคือ
หนูก็ชอบ
เราง่ายๆนะเอานี้ก่อน Google Map โอ เค
Google Map
Google Map เนี่ย
เหมือนในโทรศัพท์เราเลยไหมเฮีย
โอ้แล้ว
หลักๆเลย
แต่
ใช้งานง่ายด้วยอ่ะ
ง่ายนะสมมุติว่าเอาง่ายๆเลยใครที่มาที่
สั่งงานด้วยเสียงได้ด้วยเหรอ
ใช่
นั่นไงมีปุ่มไมค์
ใครที่มาที่ Mirage Audio ไม่เป็นนะครับ
อ่ะ
พูดง่ายกดไปเลยแล้วพูดว่า Mirage Audio เห็นไหม
มาเลยอ่ะแล้วเขาก็นำทางเราเลยเหรอ
เนี่ยมาเลย
มาถึงสำนักงาน
ไป
เอ
ใหญ่ได้เลย
้ ย
คือไม่ต้องเสียเวลาพิมพ์
อืม
แล้วก็
ช่วยให้ปลอดภัยขึ้นด้วย
แล้วสังเกตไหมว่าภาพชัดมาก
ใช
ใช
เพราะ
่
่
ว่าที่เราเสียเวลาตรงนี้เพราะว่ากล่องเราเนี่ยทำ resolution เนี่ยให้แมทกับจอตัวนี้เลยครับภาพนี่จะคมกริบ
ใช่หนูจะบอกว่าภาพคมมากไม่แตกเลยอ่ะ
เหมือน HD เลยอะ
ใช่ไหม
เหมือนพวกเนาะเป็นพวก HD แบบว่าแล้วสีเสือมันแบบ
รายละเอียดครบ
ความอิ่มของสีความคมชัด contrast ของสี
อือฮึ
เหมือน
ค่อนข้างชัดอ่ะ
เหมือนในโทรศัพท์เลย
ใช
อืม่ พี่เฮียคะแล้วนี่ใช้ได้กับรถทุกรุ่นป่ะคะทุกยี่ห้อป่ะคะ
เฮียมีรองรับกี่รุ่นละกล่อง
อืม
จริงๆตอนนี้ก็เยอะมากนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าน่าจะเป็นรถปี
interface ตอนเนี้ย
2015 ขึ้นมา
อื
นะครับปี 2015
ม
ปี 2015ขึ้นมา
ขึ้นมา Mazda ผมก็ได้หมดแล้ว Ford
หนูเห็น Ford นะ Ford Everest
นี่ใช่ครับนะครับแล้วก็
มินิ
คือมันจะออกมินิไงมันเลยถามมินิ Honda ได
Honda มินินี่ได้อยู่แล้วมินิได้เลย
้
แต่ปีเก่า
ครับ
ก็เขาถึงบอกไงว่าเฮียถึงบอกไงว่ารถปี
อืม
2015 ขึ้นมาได้แล้วแล้วก็รถยุโรปอะไรพวกนี้ได
ครับ ครับ
อื้ ม
แต่แล้วเสียใจจัง
อือฮึ
Beetle เป็นดินเดียวหรือจะเปลี่ยนเป็น2 ดิน
ทีนี้เดี๋ยวอีกอันหนึ่งอันนี้ Google Map แล้วนะเราไปไหนใช่เราก็ใช้ Google Map คราวนี้ง่ายเลย
อ่า ค่ะ
เฮ้ยสำคัญคือเราไม่ต้องมานั่งพิมพ์
ค่ะ
ใช่เราสั่งงานด้วยเสียงอ่ะ
ถูกไหมครับ ทีนี้มาดูอีกไฮไลท์หนึ่งนะครับก็คือว่ารถทุกคันเดี๋ยวนี้นิยม Mirror Link
ใช่
อืม
มือถือปุ๊บขึ้นหน้าจอ
ต้องลิงก์กับหน้าจอได้ตอนนี้ทำอะไรต้องเกี่ยวกับมือถือกับหน้าจอ
ใช่ไหม อันนี้ทำได้เหมือนกันนะครับกดฟังก์ชันเขามี
อืม
กดปึ้งกดปุ๊บ
Easy Connection
เขาเรียก Easy Connect นะครับ ปุ๊บ
อยากได้อ่ะ
อืม
หรือหนูจะเปลี่ยนจอ
เปลี่ยน
รอแป๊บหนึ่งนะมันจะลิงก์กันละ
เราเปลี่ยนฟอนต์ดีไหมระบบเสียงเราดีอยู่แล้วอ่ะ
เปลี่ยนให้หมดเลย
ผูกกันก็เป็น MirrorLink เลยหน้าจอขึ้นมาเลย
เห็นไหมขึ้นมาเลย Mirror Link เลย
เหมือนเลยอ่ะ
เรา Power App
เห็นไหม ครับทีนี้ดูนิดนึงคือ Mirror Link ทุกยี่ห้อเนี่ย มันก็คือต้อง Mirror ตรงนี้
ใช่
หน้าจอตรงนี้ใช่ไหม
control ไม่ได้
ทีนี้คันนี้นะเราวางเราชาร์จแบตไว้เราตั้งไว้เลย เราสั่งตรงนี้ได้
ว้า
เฮ้ยเจ๋ง
สั่งงานที่หน้าจอได้เลยอ่ะ
นี่ เฮียเล่นมายากลได้ด้วยเหรอคะเนี่ย
นี่ฮะเห็นไหมฮะ
เฮ้ยเจ๋งอะเจ๋ง
แล้ว Facebook อะเฮียหนูอยากเห็น
อ่ะ Facebook ก็กดปุ๊บนี่
Facebook ขึ้นไหม
Facebook มาเลย
ยังไม่เคยเห็น touch screen กับไอ้นี่กับหน้าจอ
เห็นไหม
คือเราสั่ง
มอนิเตอร์
เห็นไหม
งานที่มอนิเตอร์ได้เลยอ่ะ
ใช่ เห็นไหมแล้วเราก็กดปุ๊บโผล่ไปร้านเพื่อนเลย
อ่า
เห็นไหม
ขึ้นเต็มหน้าจอด้วย
เห็นไหมเต็มหน้าจอเห็น
เออ
เต็มหน้าจอเลยอ่ะ
ไหม แต่มาดู Facebook มิลาด
หุย มันเหมาะกับหนูมาก
เห็นไหม
มันเหมาะกับหนูมาก หนูพูดเลย
เห็นไหม อ๋อ
หุยหนูทำงานบนรถได้เลยอะขับรถไปสั่งงานด้วยเสียงตอบไลน์ลูกค้า
ถูกต้อง ใช่
แล้วเวลาพิมพ์ไลน์อะมันใช้ voice ได้ไหมอะใช้เสียงได้ไหม
อะไรจะขี้เกียจเบอร์นั้น
ได้
ใช้ได้
เฮ้ย
เพราะเดี๋ยวนี้ตรงคีย์บอร์ดของไลน์มันมีแป้นให้กดไมโครโฟนแล
โอเคโอเค ใช่ไหม
เอ้
ว
เราลองดูเราออกมาเราลองดู
อ เฮ้ยเฮียอันนี้ใช้ได้จริงในชีวิตแล้วเหมาะมากกับไลฟ์สไตล์ของหน
สมมติไลน์ใช่ไหมสมมติไลน์
ู
เรา
แม่ค้าขับขายของอินเทอร์เน็ต
ผม หาปะแป้งเลยนะ
อ่า
เราก็พูดเลย ปะแป้ง เห็นไหม
มันมีตัวดีข้างหน้า
แต่ว่ามันเห็นไหมเราก็จะพิมพ์ได้อะ
โอเคเฮ้ยชื่อปะแป้งก็ขึ้นเลยอ่ะ
ใช่ไหม ใช่ใช่ใช่
อย่างสมมติเรา คุยอะไรติดธุระอะไรอยู่เนาะ
เออเราไลน์อย่างเงี้ยปลอดภัยแม่ค้าออนไลน์ที่
อืม
คือใช้พิมพ์ได้เลยไง
ขับรถต้องมา
เรากดปุ๊บเราพิมพ์เลย
แม่ค้าออนไลน์จะต้องมาใช้
ใช่ไหมเรากดปุ๊บเนี่ยเราก็แทนที่โอ้โหมานั่งเขียนเนี่ยหรืออย่าง
อืม
อืม
เงี้ย เราก็ดูโทรศัพท์ไปเงี้ย
ใช่อันตราย
นะ